Safe Safe Drive Safe Safe Drive Safe Safe Drive.
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกับผมเอกศิวรจักรในช่วง Auto Story Auto Story ในวันอาทิตย์นี้นะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผมเอกศิวรจักรจะขอนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับรถคลาสสิก รถเรโทร รถวินเทจ ข่าวสารในแวดวง กิจกรรมต่างๆ รวมทั้งวิธีการดูแลรักษารถยนต์รุ่นเก่านำมาฝากให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอีก เช่นเคยนะครับ อาทิตย์นี้ผมขอนำทุกท่านไปรับฟังตอนที่ สอง ของบทสัมภาษณ์ คุณสัญชัยกันไลในเรื่องราวเกี่ยวกับความชื่นชอบรถยนต์ โตโยต้า โคโรล่ารุ่นแรก First Generation และมาฟังเรื่องราวตอนต่อไปของการบูรณะรถยนต์ โตโยต้า โคโรล่า KE สิบหก Van ว่าจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง กว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นนั้นยากลำบากขนาดไหน ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังบทสัมภาษณ์กันได้เลยครับ ตอนที่สองนี้นะครับเรายังอยู่กับคุณสัญชัยกันไลหรือคุณตะนะครับเราจะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการบูรณะรถยนต์ โตโยต้า โคโรล่า KE สิบหก Van คันนี้นะครับว่ารายละเอียดลึกๆแล้วมีอะไรกันบ้างสวัสดีครับคุณตะครับ
สวัสดีครับพี่เอก
ตอนแรกที่เราคุยกันไปนะครับได้รับเสียงตอบรับที่ดีเลยครับหลายคนอยากจะถามเรื่องราวเกี่ยวกับการหาอะไหล่ไม่ว่าจะเป็นยางขอบกระจกยางขอบประตูรวมถึงเรื่องราวที่สำคัญสำคัญอยากให้คุณตะเล่าให้ฟังต่อดีกว่าครับว่าอย่างสมมติยางขอบกระจกยางขอบประตูรวมถึงอะไรต่างๆนี่คุณตะหากันมายังไงครับ
อย่างที่บอกไปว่าอะไร รอบที่แล้วว่าอะไรอ่ะค่อนข้างหายากฉะนั้นเนี่ยเราส่วนใหญ่จะใช้เรื่องการแปลงกันใช้แปลงเหมือนของจริงเลยนะครับอย่างเช่นตัวกระจกเนี่ยแน่นอนว่าขอบกระจกหลังเนี่ยเราจะไม่มียางกระจกข้างด้วยต้องมีการดำเนินการแปลงเอายางกระจกหน้านะครับมาใส่เป็นกระจกหลังแต่ว่าทำสภาพเหมือนเด๊ะเลยไม่มีขายก็ต้องทำการแปลงครับพี่เอก แล้วก็เราโชคดีที่ได้มีรู้จักช่างที่เขาทำการดัดแปลง
อืม
modify ให้มันเข้ากันนะฮะเพราะว่าหาซื้อไม่ได้นะครับนะขนาดต่างชาติยังมาขอซื้อเลยผมก็แนะนำเข้าไปเขาว่าให้ใช้การแปลงเถอะมันไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ก็แปลงออกมาสวยนะครับกระจกข้างนี้เป็นกระจกเรียกกระจกบานตายนะครับด้านท้ายใกล้ๆติดกับท้ายครับอันนี้ยางจะ
ครับ
คิดว่าไม่น่าจะมีในโลกแล้วเพราะว่าเขาคงทำลายทิ้งไปหมดแล้วโชคดีก็มีช่าง modify ให้มาเหมือนของจริงเลยครับโดยใช้ยางกระจกอีกรุ่นหนึ่งมาใส่แต่เป็นเค
อืม
อี เหมือนกันนะฮะแต่เป็น เค อี สามสิบห้ากระจกนะมาใส่กระจกข้างโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาสามารถทำได้เขาบอกเขาเคยทำมาก่อนสมัยก่อนเมื่อสักยี่สิบปีแล้วงั้นผมเลยนึกในใจว่าแสดงว่ามันขาดกันตั้งยี่สิบปีแล้วเลยนะเนี่ยยี่สิบสามสิบปีแล้วไม่ใช่เพิ่งมาขาดเฉพาะรุ่นสมัยนี้นะครับอย่างที่ผู้ใหญ่ที่หนึ่งเคยบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทำลายทิ้งเขาไม่ได้เก็บไว้นะฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ต้องมีการแปลงยางก็ก็จะใช้ในการดัดแปลงกันมีบางตัวที่อาจจะมีการทำออกมาใหม่เช่นยางกระจกหน้าในทำออกมาใหม่ครับหรือยางรองกระจกพักสักหลาดพวกเนี้ยขอบประตูก็จะมียางขอบประตูก็จะมีทำออกมาใหม่ฉะนั้นเนี่ยยางขอบประตูก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหาหรือยางแถวฝากระโปรงก็จะมีทำออกมาใหม่ครับนะพวกนี้ก็เป็นการหาอะไรพูดง่ายว่าผมพี่เอกครับผมอะสะสมอะไรจนได้รถประมาณสองคันนะครับ
ครับ ครับ
แต่รถจะไม่ทำเลยนะ
เรียกว่าสะสมอะไรก่อนให้พร้อมก่อนค่อยส่งรถไปทำสีอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
จะต้องบอกพี่เอกว่าคือผมอะพยายามหาอู่อยู่ก่อนคือไม่มีอู่ที่แบบถูกใจ จนกระทั่งผมได้มาเจอพี่ป้อมพี่ป้อมวันก่อนที่เราคุยเรื่องรถ
อืม
เค อี อะครับพี่ป้อม เค อี สิบ อะครับเออพี่ป้อมเนี่ยก็แนะนำว่าเออไม่สิเดี๋ยวจะแนะนำอู่ตัวนี้ให้นะครับนะแล้วก็ทำก็เชื่อเพราะว่าเห็นรถสมาชิกไปทำแล้วรู้สึกว่ามันทำออกมาแล้วสวยแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็เสร็จคือการปั้นรถเนี่ยมีอย่างหนึ่งก็คือที่เป็นความกังวลใจของทุกคนเลยก็คือปั้นแล้วไม่จบ
ใช่ครับเอาไปทำ
นะผม เช่นผม
เอาไปทำแล้วไปจอดอยู่ในอู่ แล้วก็ไม่มีความคืบหน้า แล้วก็ไม่มีอะไรเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ที่หลาย
โอ้
หลายท่านโดนกันอยู่นะครับ
ใช่ครับใช่แล้วก็ต้องมาไปเป็นสละชีพให้คนอื่นเขาระเบิดอะไรให้คนอื่นเขาใช้กันเนี่ยผมบอกแล้วผมทำมาสองที่แล้วซึ่งไม่ success แล้วผมก็ก็เก็บแล้วกะว่าจะทำเป็นแนวเรโทรแบบเคยขับแบบไม่ใช่แนวคลาสสิกครับแบบเก่าๆอะไรเงี้ยไปเลยก็ได้มันไม่มีอู่ก็ทำแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยจนพี่ป้อมบอกว่าเอ๊ะรถของคุณเป็นรถ เค อี สิบหก แวนไมนูนรุ่นแรกของโตโยต้าในประเทศแทบจะไม่มีเลยมั้งที่เห็นอยู่ในโลกเขาไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะคุณจะไปทำอย่างนั้นอีกเหรอโอ้ยมันเสียรถหมดเลยผมว่าโอเคได้ครับมาเดี๋ยวกัดฟันเข้าอู่แถวบางซื่อนะครับชื่อนิวคากาลาดไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าเบิร์นเขาทำมาดีจริงนะครับแล้วก็ก็เข้าไปทำทำแบบเต็มสูบเลยนะครับพี่เอกคือเขาเรียกว่าพลิกกระดองแล้วก็ทำขัดทั้งคันทำสีนะครับแล้วก็ตัดทรงใหม่หมดเลยครับพี่เอกทำเหมือนสร้างรถใหม่หมดเลย
ครับ
นะครับเมื่อปีหกห้าเพิ่งเริ่มทำทำทุกอย่างเลยพลิกกระดองตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ผุมากพอไปตีไปดูแล้วแบบก็ยังผุอยู่ดีคือเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลยนะฮะแต่แต่ผมโชคดีที่ว่าในเมืองไทยก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ผมซื้อได้อย่างเช่นบางโคลนซ้ายขวาฝากระโปรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้อาจจะไม่ต้องไม่ต้องไปตีใหม่เพราะมีของใหม่อาจจะไปตีช่วงอื่นแทนช่วงล่างหรือช่วงท้ายแล้วก็โชคดีที่ว่าในโลกนี้ยังมีฝากระโปรงบานท้ายหลังอยู่หลังทั้งบานเลยนะครับผมซื้อมาทั้งบานเลยนะครับนะซื้อมาเปลี่ยนของเดิมซึ่งผุมากแล้วผมตัวบานเปิดที่บานที่สามครับที่เปิดมา
ครับ
เวลาไปทำสีอะพลิกกระดองเนี่ยอาจจะไม่ได้ลำบากมากขัดทุกจุดเลยนะฮะขัดทุกจุดให้สนิมมันออกให้หมดเลยครับแล้วก็มีการเสริมพวก จี โอ เอ เอ่อถ้าเป็นข้างๆครับเพื่อให้โครงสร้างมันแข็งมากยิ่งขึ้น
ครับ
เสริมเข้าไปเป็นเหล็ก จี โอ เอ ก็เสริมคล้ายๆกับตัว U ข้างๆรถเวลามันตีโค้งหรือว่าเราขับเนี่ยมันไม่มีบิดเบี้ยวหรือว่าเพิ่มเสริมเข้าไปเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับใช้เวลาทำสีที่อู่นิวคาคลาประมาณสองปี
สอง ปีเลยทีเดียวนะครับ
อ่าประมาณสองปีนะครับ
ซึ่งโชคดีในช่วงเวลาที่ทำสีนั้นเป็นประจวบเหมาะกับเป็นเวลาที่คุณตะเนี่ยเรียกว่ารวบรวมอะไหล่มาได้ ระหว่างที่เขาทำสีไปเราเรียกว่าส่งอะไหล่ supply ให้กับทางอู่สีได้ทันเวลาตลอดเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับอะไรเราเตรียมไม่หมดแล้วไงฮะครบเลยครับต้องการอะไรเนี่ยจะขับรถไปส่งเลยเราจะไม่เอาอะไรไว้ที่อู่นะ
อืม ครับ
อาจจะหายได้เราต้องอะไรมาเก็บไว้ที่บ้าน
ครับ
นะครับต้องแจ้งทางสมาชิกหรือคนที่ปั้นรถเลยนะครับว่าอย่าเอาอะไรเก็บไว้ที่อู่ไม่ว่าที่ไหนก็ตามแต่เพราะว่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยคืออะไรหาย
ครับ
ซึ่งเราหามาแทบตายแล้วแบบไปหายอย่างเงี้ยเออเราก็หาไม่ได้แล้วบางตัวบางตัวให้นะครับ
ก็ ชิ้นเดียวในโลกหรือว่าไม่หาไม่ได้อีกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราได้ข้อคิดจากตรงนี้นะครับ
เลย
คือเรื่องนอกจากว่าท่านจะต้องหาอะไหล่รถของท่านให้พร้อมแล้วนะครับ การส่งอะไหล่ให้อู่ก็คือส่งไปตามที่เขาร้องขอครับ เขาอยากได้อะไรเราก็ส่งไปตามนั้นนะครับ แล้วก็ส่งไปพอดีพอดีไม่ต้องไปเกินนะครับ เขาอยากได้ชิ้นไหนเราส่งไปแล้วเรียกว่าดำเนินความคืบหน้าไปด้วยกัน ซึ่งอู่แบบนี้เราก็ต้องหานะครับว่าเขาสามารถไปกับเราได้หรือเปล่า หลังจาก สอง ปีผ่านไปเป็นไงครับ ออกมาสำเร็จเรียบร้อยเลย เรียบร้อยมีอะไรต้องทำอีกไหมครับ
ครับ เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงครับเรื่องของการทำรถนะครับตอนที่ทำการปะปูเรียบร้อยแล้วเริ่มจัดทรงแล้วเริ่มโปเริ่มอะไรเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญละ
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่มีอู่ไหนรู้จักรถ เค อี สิบหก Van แน่นอนเพราะว่ามันเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
มันจะเก่า คือ
เก่ามาก
คือเรียกว่าช่างเองบางทีถ้าไม่ใช่ว่ารุ่นราวคราวเดียวกับรถรุ่นนี้ก็จะจำทรงไม่ได้ว่างั้นเถอะ
เก่า เขาจำทรงไม่ได้แน่นอนครับต่อให้ช่างรุ่นเก่าอะไรก็แต่มันไม่ค่อยมีมาบ่อยๆให้ทำหรอกครับพี่เอก
ครับ แล้วอย่างนี้เราแก้ไขปัญหาไงดีครับ
อันนั้น เราผมก็ต้องไปประมูลซื้อใบปลิวจากต่างประเทศครับพี่เอก
อืม
อันนี้นะครับคือจุดสำคัญเลยครับพี่เอกคือช่างเขาเขาไม่รู้หรอกมุมนี้เป็นไงแต่ครับแต่มีใบปลิวมีภาพอะพี่เอกเขาก็จะดูภาพอ๋อมุมนี้เป็นงี้สันเป็นแบบนี้นะน่าจะเป็นแบบนี้นะเอ่อโค้งตรงนี้ตรงนี้มีเว้ามีโค้งตรงนี้มีมุมแบบนี้เอ่อตรงนี้เขาจะดูจากรูปครับพี่เอก
อ๋อ
ทำให้ใกล้เคียงที่
เรียกว่าไปประมูลเอาแคตตาล็อกรุ่นนี้จากเมืองนอกมาเลย
ครับ ครับใช่ครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยครับที่ในการปั้นรถที่ผมจะแนะนำสมาชิกเสมอว่าถ้าจะปั้นรถนะให้ดูจากใบปลิวเลยเราจะไปดูตามเพื่อนอย่าไปดูคนอื่น
อืม
เพราะว่าเพื่อนน่ะรถเพื่อนน่ะแน่ใจเหรอว่าจะเหมือนเดิม
ครับ
ห้าสิบปีละหกสิบปีแล้วอาจจะมีการแปลงมาก็ได้ใครจะไปรู้ได้มาเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆครับพี่เอกแต่ถ้าใบปลิวนะครับผมบอกพี่เอกเลยครับว่าจริงแท้แน่นอนยังไงเราก็ออกได้มาตามนั้นเลยครับผมปั้นรถตามใบปลิวนะครับพี่เอก
ครับ
นะก็ได้มาสวยแล้วก็เมื่อกี้ทิ้งค้างที่ว่าอะไรนะฮะ
ก็คือหลังจากที่เราปั้นรถคันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ สอง ปีผ่านไป แล้วก็เรียกว่าจัดทรงเรียบร้อย แล้วก็นอกจากจะจัดทรงด้วยวิธีความสามารถของช่างแล้วเราเอาใบปลิวหรือแคตตาล็อกรถที่เราประมูลมาเนี่ยมาเป็น reference นะครับ ในการที่ว่าให้ช่างได้ดูและประกอบในการปั้นไปแล้ว เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เสร็จเลยไหมฮะ สอง ปี
โอ้ยังครับพี่เอกครับ
ยังอีก โอ้
ยังอีกครับพอหลังจากทำสีเสร็จพ่นสีเสร็จต้องมาทำช่วงล่างอีก
อืม
ต้องทำเครื่องอีก
ครับ
ครับต้องเอ่อทำท่ออีกท่อไอเสียนะครับทั้งชุดเลยนะครับพี่เอก
ครับ
แล้วโอ๊คพันเครื่องใหม่เราต้องไปชุบอะไรต่างๆชิ้นส่วนส่วนใหญ่เป็นโครเมียม
ครับ
ก็ต้องไปเอาไปชุบใหม่
ครับ
อันนี้ไม่ว่าจะเป็นชุบลุงหรือชุบโครเมียมนะฮะแล้วต้องมาทำเบาะภายในอีกพี่เอกนะครับนะเอ่อต้องมาเดินสายไฟใหม่อีกทั้งชุดเลยสายไฟนี่เดินใหม่หมดเลยนะฮะทำสีอาจจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งไอ้ที่ทำอื่นๆเนี่ยอีกประมาณเป็นปีเหมือนกันพี่เอก
ครับ ครับ
กว่าจะจบเลยฮะไม่ใช่ว่าทำสีเสร็จปุ๊บแล้วออกมาปุ๊บแล้วจะใช้ได้เลยนะครับไม่ใช่เลยครับต้องมาทำอีกหลายอย่างและที่สำคัญอย่างก็คือที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือทะเบียน
อืม อืม
โอ้ทะเบียนนี่เป็นเรื่องที่ผมแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะต้องไปตามเอ่อคุยกับเจ้าของขออนุญาตเอ่ยนามพี่บุญเลิศนะครับซึ่งเป็นญาติของคุณพ่อท่านนะครับนะเป็น story อย่างในคันนี้นะฮะผมไปคุยกับคนเจ้าของรถที่เขาเป็นผู้รับมรดกครับเอ่อเห็นแค่รูปนะพอรถผมยังอยู่ในอู่เขาบอกเนี่ยเนี่ยรถรุ่นเนี้ยขายเอ่อเป็นเจ้าของบริษัทอยู่ที่แถวเอลล่านะครับแต่ขออนุญาตไม่แจ้งว่าตรงไหนนะครับเนี่ยรุ่นเนี้ยพ่อเขาขับส่งเขาไปเที่ยวส่งของในตลาดตอนสมัยก่อนในเยาวราชเขาจำรุ่นนี้ได้ดีมากเลยครับนี่คันนี้เลยนะฮะทางพี่บุญเลิศก็เลยทักให้เอกสารผมมาในการเซ็นเซ็นไปทำยื่นโอนแล้ววันที่โอนนะครับโอ้โห พี่เอกรู้ไหมครับว่าเขาจะต้องให้คนที่เป็นผู้รับมรดกอ่ะเจ้าของขนส่งนะครับมาเซ็นครับ
อืม
โอ้นี่แบบต้องขอขอบคุณอยากจะกราบพี่เขามากเลยเขาขับรถมาเพื่อเซ็นให้ผมอะแค่เซ็นคลิกนึงอะ
คือต้องเอาเซ็นต่อหน้าว่างั้นเถอะ
<laughs> เขาก็ ใช่ครับโอ้นี่แบบต้องโอ้ผมแทบปลื้มท่านมากเลยเดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวรถเสร็จแล้วผมจะรีบเอาไปให้ชมแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันแล้วก็แล้วก็อะไรนะแล้วก็เรียกว่าให้เขาดูว่าเนี่ยรถคุณพ่อของพี่อะครับผมผมทำสมบูรณ์แล้วนะตามที่ผมสัญญาไว้นะครับเนี่ยครับก็ถือเป็น
อืม
story เรื่องนึงซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซึ่งที่ผมผมก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ทำเขาก็รู้สึกดีที่รถเขากลับเข้ามารถคุณพ่อเขานะครับคุณพ่อของพี่บุญเลิศนะครับที่เขายังติดตามผมอยู่ตลอดเลยนะผมไปไหนมาไหนเอารถคันนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยรถยังไม่เสร็จนะครับจะไปหลายที่มากเลยนะครับพี่เอก <laughs> พี่เอกจะเห็นอยู่
เห็นล่าสุดนี้ไปงานโชว์ของรถโบราณด้วยเป็นไงครับ ไปโชว์แล้ว
ก็ได้รับการตอบรับที่ดีครับให้คนที่ทั่วๆไปให้เห็นว่ารถเนี่ยจะโบราณเนี่ยคลาสสิกเนี่ยมีความคลาสสิกมีความเสน่ห์เอ่อยังไงแล้วก็รถรุ่นนี้ไม่น่าจะเห็นในถนนทั่วไปแน่นอนนะฮะในงานคลาสสิกที่ฟิวเจอร์พาร์คและรถคันนี้เมื่อปีที่แล้วขึ้นไปโชว์รถคลาสสิกของเอ่อเช่นเดียวกันนะครับที่เมืองเมืองทองธานีนะครับเหมือนกันนะครับรถญี่ปุ่นคันเดียวเลยมั้งที่ไปโชว์ร่วมกับรถเอ่อยุโรปนะเป็น People Choice อะไรเงี้ยครับ
อื
ของงานรถคลาสสิกเป็นงานรถทั่วไปครับแต่ว่ารถคลาสสิกก็จะไปแจมด้วยไปโชว์ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามากดไลค์กดอะไรกันก็ไปได้รับความกรุณาจากสมาคมรถคลาสสิกรถโบราณแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ม ครับ ไม่ทราบว่าสุดท้ายนี้นะครับ อยากจะให้ฝากว่าถ้าผู้คนหรือว่าคนที่สนใจ อยากจะติดตามเรื่องราวของรถคันนี้ หรือว่าอยากจะเข้าไปหาแรงบันดาลใจในการใช้เจ้า เค อี สิบ หรือว่าไปหาซื้อไปหาปรึกษาหารือกันนี่มี Facebook หรือไปติดตามได้ที่ไหนครับ
ผมจะมีเพจ เค อี สิบหก Van โตโยต้า โคโรล่า หนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าหกเจ็ดศูนย์ นะครับนะเป็นเพจเป็นเพจเลยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับผมว่าผมมีการประกาศไว้ในลงภาพหรือลงข้อมูลต่างๆที่เป็นทริปทริปก็คือหมายถึงเทคนิคในการปั้นรถเทคนิคในการบูรณะรถหรืออะไรก็ตามแต่เพราะว่ารถรุ่นเก่าเนี่ยมันต้องมีเรื่องที่จะต้องจุกจิกนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่จุกจิกนะครับหมายว่าบางคนไม่รู้ก็อาจจะมีผมจะมีทริคให้ดูว่าเช่นรถเสียกระตุกกระตุกเนี่ยต้องมีเหตุการณ์เกิดเกิดจากอะไรบางทีแค่เปลี่ยนกรองอะไรเงี้ยเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยทำให้รถขับได้ลื่นแค่เปลี่ยนหัวเทียนแค่อะไรเงี้ยครับมันมีทิปอยู่ในกลุ่มนะครับมีสองกลุ่มหลักๆนะครับที่เป็น เค สิบ First Generation นะครับกับ เค สิบหก Van แล้วก็จะมี เค สิบห้า Sprinter ด้วยผมแยกเพจไว้เพราะว่าจะได้ใครชอบแบบไหนก็เข้าไปดูแบบนั้นแต่เหมือนกันครับเพราะเป็นรถรุ่นแรกของ โตโยต้า Corolla ที่เป็น First Generation ครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณต้ามาณโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ที่ผ่านไปทั้งหมดคือบทสัมภาษณ์ คุณสัญชัย กันไล เกี่ยวกับความชื่นชอบรถยนต์ โตโยต้า โคโรล่ารุ่นแรก First Generation และขั้นตอนการบูรณะรถยนต์ โตโยต้า โคโรล่า เค อี สิบหก Van ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบที่คุณสัญชัยหรือคุณตะได้นำประสบการณ์ตรง และนำบางส่วนของประสบการณ์นั้นนำมาเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกัน ผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้ผู้ที่กำลังเริ่มต้น หรือกำลังบูรณะรถได้นำไปปรับใช้ได้ตามสมควรนะครับ ผมเหลือบไปดูเวลาแล้วเวลาหมดหมดเวลาซะแล้วครับ พบกับผมเอกศรีวรจักรได้ใหม่ในช่วง Auto Story เรื่องราวของคนรักรถได้ในวันอาทิตย์หน้าสำหรับในวันอาทิตย์นี้ สวัสดีครับ
Safe, safe drive. Safe, safe drive. Safe, safe drive.